ใครจะเชื่อรถเก๋งตัวท็อปคันนี้นะคะบอกเลยว่าผ่อนเดือนละ สี่พันสองร้อย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาแบบว่าตามที่เปิดหัวนั่นแหละเนาะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก คันนี้บอกเลยตัวท็อปของรุ่นค่ะ เอาไปเลย หก เดือนแรกผ่อน สี่พันสองร้อย บาทจ้า เออบอกเลยว่า เอาไปนะคุ้มซิ่งกว่าคุ้มนะพี่น้องค่ะ คันนี้นะคะได้เก๋งขนาดกลางแล้วนะ ได้เป็นเก๋งขนาดกลางแล้วนะคะบอกว่าพร้อมใช้งานมากๆเลย พร้อมวิ่งมากๆเลยนะคะ มาลากันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดาวขออนุญาตให้ชมความสวยความพร้อมใช้งานของอัลติสคันนี้ก่อนเลยนะจ๊ะเออเรียกได้ว่าเป็นรถที่ครองใจคนไทยหลายๆ คนแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G คันนี้เป็นตัว G นะเป็นตัว G ก็แปลว่าเป็นตัวท็อปของ Altis ใช่ไหมล่ะมามาดู มาดูค่ะพี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าคันนี้นะคะ บอกเลยนะว่าตาไฟของเขานะคะเป็น multi reflector เนาะไม่เหลืองไม่มัวไม่หมองนะคะ ไม่แตกลายงานเลยกันทีเดียวนะจ๊ะไม่มีน้ำเข้าไม่มีน้ำออกแน่นอนสำหรับ Toyota Altis คันนี้เออ เอาดอกไม้มาให้สองดอก เอามันหายไปแล้วดอกหนึ่งใช่ไหม อ๋อ นะคะอ่ะคันนี้ย้ำกันอีกทีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตาไฟของเขาไม่มัวไม่เหลืองเลยนะ และที่สำคัญรมดำมาให้ด้วย เออ เพิ่มความหรูเพิ่มความสปอร์ตเนาะ เป็นอัลติสมันก็หรูอยู่แล้วอะเนาะ แล้วก็ตาไฟรมดำให้ด้วยมันก็เพิ่มความหรูไปอีกขั้นนะจ๊ะ กระจังหน้าก็เป็นแบบว่าโครเมียมแบบนี้ เออสวยนะ สวยไหมล่ะค่ะ มา มาดูกันต่อสำหรับด้านข้างคันนี้นะ เหมือนกินยาผิดขวดอะไรประมาณนี้ มามาดูกันต่อนะคะคันนี้บอกเลยว่าล้อแม็กอลอย toyota เดิมๆนะพี่นะ เอออลอยมันก็ดีอย่างนึงเนาะก็สนิมไม่กินนะพี่ขาอ่ะและยังไม่พออีกนะคะ เป็นอลอย toyota ด้วยนะคะ เออแม็กไม่ได้เป็นแม็กทรงแม็กสับอะไรนะคะยางปี สองพันยี่สิบนะจ๊ะและที่สำคัญดอกยางยังเหลือๆค่ะยางปี สองพันยี่สิบ ใส่ให้ใหม่นะคะ ใช้งานกันไปยาวๆเลยสำหรับ Toyota Altis คันนี้ย้ำกันอีกทีสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องคะหกเดือนแรกเอาไปเลยผ่อน สี่พันสองร้อย บาทค่ะ มา มาดูกันต่อสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะด้านข้างคันนี้บอกเลยว่ากระจกมองข้างนะคะมาสีเดียวกับตัวรถเลย ที่สำคัญยังไม่พอ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยเงียบนี่ไม่ใช่อะไรลืมเขาเรียกว่าอะไร มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยเออและที่สำคัญยังไม่พออีกจ้ะน้องดาวแถมให้นะคะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเด้อพ่อแม่พี่น้องกันดูป๊อกเซรามิกฟิล์มนะคะติดให้ใหม่รอบคันกันเลยสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G คันนี้ย้ำกันอีกครั้งตัวท็อปของรุ่นขนาดนี้ค่ะเอาไปเลยหกเดือนแรกผ่อน สี่พันสองร้อย นะจ๊ะ นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะด้านหลังเนาะก็เป็นเก๋งสี่ประตูนะจ๊ะเห็นไหมล่ะ หนึ่งจุดหก G นะ เป็นเก๋งสี่ประตูเด้อเดี๋ยวเปิดให้ดูเบาะเอกระโปรงหลัง เราเปิดให้ดูกระโปรงหลังหลายๆคนอาจจะกังวลอาจจะ worry ว่ามันจะใส่ของได้น้อยโอ้ยอัลติส ใหญ่จะตายทำไมจะใส่ของได้น้อยเนาะเห็นไหมช่องใส่ของช่องใส่สัมภาระนะคะกว้างขวางน้อยด้านล่างมาพร้อมกับยางอะไรแม่รงแม่แรงพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะพี่ขาเอาออกไปนี่โหย ขับได้สบายใจหายห่วงแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะสวยไหมอะไร อะไร อะไรไม่ ตากล้องบอกให้ลงไปนอนไม่ไปหรอกเนาะ แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะไปปิด เป็นยังไงล่ะ โดนเผด็จการไปแล้วเป็นไง ไม่เปิดนะจ๊ะมามาดูกันต่อ มาดูกันต่อเห็นไหม อันนี้ก็คือห้องผู้โดยสารด้านหลังนะพี่นะคันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆพร้อมใช้งานมากๆค่ะอ่า เข้ารถมาสวยๆแล้วก็มีน้ำกินนะ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> มันอยู่ในรถนะคะอ่ะมาดูกันต่อสำหรับภายในคันนี้นะเรียกได้ว่าสวยมากๆหรูมากๆเนาะเหมาะกับการเป็น Toyota Altis มากๆเลยค่ะพี่คะเลขไมล์คันนี้นะรถปี สองพันสิบหก นะจ๊ะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสามสิบเอ็ด กิโลเมตรภายในบอกเลยเห็นไหมมาดูใกล้ๆสิตะกล้องจะเดินออกไปไหนล่ะนี่เห็นไหม มีลายไม้อันนี้ลายไม้หรือลายงูเหลือมคะ บอลท่านผู้รู้นะใครรู้คอมเมนต์บอกให้น้องดาวหน่อยนะจ๊ะว่าเป็นลายไม้หรือลายงูเหลือมเนาะอันนี้พวงมาลัย multifunction เนาะเออถุงลมนิรภัยสองคู่หน้ามีมาแบบว่าพร้อมใช้งานกันเลยค่ะและที่สำคัญได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะจ๊ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า วัสดุคล้ายหนังเนาะ มันเพิ่มความหรูให้กับตัวรถนะคะภายในจะเป็นสามโทนนะจะเป็น multicolor tone นะคะพ่อแม่พี่น้องขาก็จะมีสีดำสีเบจแล้วก็มีเป็นสีโครเมียมนะบอกเลยว่าสวยมากแบบว่าเอาติดอะเนาะมันก็สวยมันก็หรูอยู่แล้วนะคะมีโฟมมีไฟให้พร้อม ไฟแต่งนงแต่งหน้ามีพร้อมนะคันนี้ตัวท็อปของรุ่นนะจ๊ะย้ำกันอีกทีตัวท็อปของรุ่นนะจ๊ะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก คันนี้ค่ะไปเดี๋ยวน้องดาวพาชมห้องเครื่องกันต่อนะคะย้ำกันอีกทีสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานขนาดนี้เอาไปเลยหกเดือนแรกผ่อน สี่พันสองร้อย จ้ะ สวยจะตายเนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะ เห็นไหมล่ะ นี่ คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะจ๊ะเป็นสี่สูบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เร็วไม่แรงสี่สูบขนาดนี้เน้นย้ำบอกเลยว่าเร็วแน่นอนแรงแน่นอนนะคะไม่ได้คิวโซน คิว ซี จากป้ายแดงอยู่ครบทุกจุดของแล้วในเครื่องดูแลให้หมดทุกจุดนะคะน้ำยาฉีดกระจกเต็มนะจ๊ะน้ำหม้อน้ำอะไรก็ดูแลให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะไส้กรองอากาศก็ดูแลให้พร้อมเลยเออแผ่นเพจนะคะสติกเกอร์ในห้องเครื่องนะอยู่ครบทุกจุดแล้วก็จะมีร่องรอยการใช้งานนะคะนิดหน่อยเนาะสำหรับคันนี้นะคะย้ำกันอีกทีเนาะ Toyota อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะ น้องดาวจัดให้ไปเลยนะคะอ่ะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกคันนี้ผ่อน สี่พันสองร้อย บาทจ้า เออ และยังไม่พออีกพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลูกค้ามีประวัติการผ่อนสินเชื่อนะ ลูกค้ามีประวัติการผ่อนสินเชื่อฟังดีๆค่ะ เอาไปอีกนะคะ ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันจ้า อ่ะและสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้ว ฝาก Toyota Altis คันนี้ไว้ด้วยนะคะ หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อปของรุ่น หก เดือนแรกผ่อน สี่พันสองร้อย กว่าบาทนะคะอ่ะและที่สำคัญยังไม่พอค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ <sighs> ลิ้นพันกัน และที่สำคัญยังไม่พอนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใครนะที่ผ่านมาชมคลิปน้องดาวนะ สนใจอัลติสคันนี้ จองอัลติสคันนี้ออกรถคันนี้นะคะ ผ่านน้องดาวนะคะ รับไปเลยนะคะ บริการช่วยเหลือลูกค้าฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานถึง สอง ปีเต็มกันเลยจ้า อ่ะสนใจรีบโทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกครั้ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก จ้า บอกเลยว่าบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน สอง ปีเนี่ยมีมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่ะสำหรับวันนี้นะน้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานนะคะ สนใจอย่าลืมโทรหาน้องดาวนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามี สอง สาขาเท่านั้นนะคะ สาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว และอีกหนึ่งสาขาค่ะ อยู่ที่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปก่อนฝากเอาติ๊กคันนี้ไว้ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ หก เดือนแรกผ่อน สี่พันสองร้อย จ้า ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ